โอ้ย
แม่สายฟ้า
สายฟ้า
แม่สายฟ้านี่สูงเท่อ ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
150
150ครับคุณพ่อ
ที่เปิดไว้ 4-5 ตัวเปิดเบิดเลยในคอกนะ
ห้าตัว ห้าตัวหกกับ
ซื้อหยังล่ะ สบาย
แม่สบายครับท่านแม่สบายนี่
ท้องว่างเลยสบายดี
แม่สบายนี่ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
133
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮามาพ้อกับควายสายพัฒนาควายใหญ่ควายสูงพี่น้อง เฮามาพ้อกับคุณพ่อหยังครับ
พ่อศักดิ์ครับ
พ่อศักดิ์อยู่บ้าน
หนองมือหนองทุ่ม
บ้านหนองทุ่มตำบลหนองหินลาดเนาะอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น มื้อนี้สิเปิดจากตัวครับคุณพ่อ
ที่เปิดไว้ 4-5 ตัวเปิดเบิดเลยในคอกนะ
ห้าตัว ห้าตัวหกกับตัวน้อย
ตัวน้อยแม่ลูก
แม่ลูกมาพ้อกับโคมแรก
คุ้มแรก
โคมแรกนี่ เพิ่นชื่อว่าจังไดครับเนี่ย
คุณทองคุณ
แม่ทองคูณ ความสูงเพิ่นเท่าไหร่พ่อ
141
เป็นควายแม่ลูก141บวก
ร้อยควายลูกแรก
ครับเป็นควายลูกแรก เพิ่นเสียสายมาจังไดครับ
สายอุทัยจี สายอุทัย
เป็นควายสายอุทัย อกบักเป้าใหญ่ แข้งขาดี
หางเงา
หางยาวลูกตัวผู้หรือตัวแม่พ่อ
ตัวผู้
ลูกเป็นลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
ได้จากเดือนแล้วครับ
ได้เดือนกับ4 มื้อ
1 เดือน 4 วัน ควายใหญ่เด้อพี่น้อง ลูกเพิ่นมีสายบ่พ่อ
บ่ทับบัน
โอ้อ่องคอเพิ่นสามอ่อง
ปั๊ม ทับควายสาย ปั๊ม
ครับคอสามอ่องกำลังกินนมอยู่ ครับ แม่คูณกับลูกนี่สิเปิดไว้เท่าใดพ่อ
เปิดไว้13
13,000
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับ 062
062
125
125
9324
9324พ่อศักดิ์เนาะ
ครับ
ไปพ่อกับผมที่สองพ่อกับตัวที่สองบันเป็นควายแม่นางเนาะ
กล้วยแม่นาง
ซื้อว่าจังใดพ่อแม่นางเนาะ
ชื่อ ทองแดง ทองแดง
ท้องแดง ผมสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
124 บวก
124บวก
24
120
24
ควายแม่นาง
ควายแม่นาง
เพิ่นเป็นสายใดครับ
สายบ้านเฮานี่ละ
สายอีสานเฮา
สายอีสานเฮาเนี่ย
ควันดีเด้อพี่น้องควันตกช่วงซ้ายช่วงขวา หมดเป้า แข้งขาใหญ่เนาะ
ครับ
มีตำหนิบ่พ่อ
บ่ครับ
บ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีหยัง
เขาได้จักเดือนแล้วพ่อ
ได้16 เดือน
ปี6 เดือนหรือ16 เดือน16 เดือนเนาะ
ปี4 เดือน5 เดือนนี่ละ
ครับ
ปีกว่า
วันหาบเงินหาบทองเขาสั่นเพิ่นว่า หางลาม
หางดี
สี่เต้า เป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องเอ้ย แม่ท้องแดงนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้60
60 คะแนน
ครับ60 คะแนน ต่อรองได้
ต่อรองได้คือเก่า
คือเก่า
เบอร์โทรศัพท์อีกรอบนะครับ
062
062
125
125
9324
9324 มีกังมาหาเราเด้อมาเบิ่งตัวจริงได้
มาเบิ่งตัวจริงเลยครับ
อยู่ข้างวัดนี่ละวัดนี่ยังก่อนล่ะ
วัดปทุมพร
วัดปทุมพร
บ้านหนองทุ่ม
บ้านหนองทุ่มนะครับ พ่อกับตัวที่สาม เป็นควายแม่เดียว ชื่อว่าจังใดครับพ่อตัวเนี้ย
ซื้อหยังล่ะ สบาย
แม่สบายอะครับ
ท้องว่างเลยสบายดี
แม่สบายนี่ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
133
133เป็นควายแม่นาง แข้งขาใหญ่ เพิ่นได้ลูกจากตัวแล้วบ่
มันได้ตัวหนึงแล้วจิ ได้ลูกหนึงแล้ว
ลูกหนึงแล้วลูกเพิ่นขายสิครับ
เขาขายเขาเลยบ่ให้มาเขาขายก่อน เลยได้แต่แม่มัน
เป็นควายสายใดบ่
ควายใส่ สาย พุทธ สายอันอุทัย
ควายสายอุทัยเนาะ ควายตัวนี้ สูงเข้า
แข้งดีขาดี
ขาใหญ่
ปากใหญ่
ใหญ่หน้าเขาสวย แม่สบายนี่สถานะท้องเพิ่นว่างสิ
ท้องว่าง
ท้องว่างเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเรียกพ่อพันธุ์ใส่เอา
ไปหาพ่อพันธุ์ใส่เอา
ครับ แม่สบายนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้70,000
70 คะแนน
70 คะแนน
ต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ต่อรองได้คือเก่า สนใจติดต่อข้างวัด
ครับ
วัดปทุมพร
ครับ พ่อกับตัวต่อไปเลยครับ มาพ่อกับ ตัวที่สี่ เป็นลูกสาวของเบิ้มเนาะ
ครับลูกสาวของเบิ้ม
เบิ้มพันล้านเอกสาร ไว้ได้9 เดือนแล้ว เพิ่นชื่อว่าจังไดพ่อ
ซื้อทองเหลียง
แม่ทองเหลือง สาวน้อย
สาวน้อยทองเหลียง
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
ครับ
เอกสารยืนยัน เสี่ยเบิ้มพันล้าน วันผสมวันกำหนดคลอด22วัน2 เมษายน 64ไว้ได้9 เดือนแล้ว แม่ท้องเหลืองนี่สิเปิดเท่าไหร่ครับ
เนี่ย เปิดไว้ 79
79ความสูงเพิ่นเท่าไหร่บุเนี่ย
เออ 120ฮะ120 120
120พอดีเนาะ
เออ
เปิดไว้70 70เท่าไหร่ก็
79
79คะแนน
ต่อรองได้คือเก่าละ
แม่นางนี่เท่าไหร่ก็แม่
70
สบายนี่ 70
เออ เออ
ลูกสาวเบิ้มนี่ 79เนาะ
79 เออ
นี่ก็เลี้ยงอยู่พี่น้อง ตั้งกับไปพ่อกับตัวสุดท้าย ไว้น้อยบ้าน มาพ่อกับตัวสุดท้ายบ้านเป็นควายน้อยแต่ว่า หัว เพิ่นซื้อว่าจังใดครับแม่เนี่ย
โอ้ย
แม่สายฟ้า
สายฟ้า
แม่สายฟ้านี่สูงเท่อความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
150
150ความสูงเท่อเลิศ ไว้สูงไว้ยาว ห่างไกลล่าม เพิ่นเป็นสายใดพ่อ
สายอุทัย
ไทย
ก็
เพิ่นมีโมล่าน้ำบ่ครับ
มี 20%
สิมา 20%
เออนอกนั้นเป็นไทยบัดนี้มันเชียงมันหู้ดีโอ้ยหู้จับเอาอยู่ใส่ก็ได้บ่ดิ้นบ่ดัน
โอ้ โหเจ้ครับ ครับมีขวัญมีหยังเรียบร้อยขวัญอยู่ใส่ก็ขวัญคัดดอกไม้มีหยังบ่
มีขวัญมีอย่างเรียบร้อยเบิด มีพี่ได้เปียอยู่หูเปีย
โอ้ก็มีเนาะ
อยู่หูพี่
ไว้หูไว้เชียงว่าซั่น
ทั้งใต้ทั้งเครื่องมีเบิด
ตอนนี้สถานะท้องเพิ่น
ได้4 เดือน
เบิ่มใส่เบิ่มพันล้านไว้5 กย 64กำหนดคลอด 28 กค
มี
65
มีฮอดเช้ามีคลิปเช้าพร้อมบอก
มีประกันท้องเนาะ
ประกันท้อง
ประกันท้องใส่เบิ่มพันล้านได้ประกันท้องเด้อพี่น้อง รุ่นเนาะตัวผู้ตัวแม่
เออ
ท้อง4 เดือนแล้วเนาะ
4 เดือน
แม่สายฟ้าเป็นควายใหญ่ควายยาว
ควายใหญ่ยาว
สูง เป็นควายหูนิ่ง
ควายหูดี
แม่สายฟ้า อ่องคอก็มี เป็นโมลาพานี่มันดีจังไงพ่อ
มันดี มันให้ลูกงาม
ลูกงาม
เออ ให้ลูก
เนาะ
เออ น้ำนมมันดี
ครับ
มันเลยลูกเลยงามบัดน่ะ แค่ เออ นั่น 20 เปอร์เซ็นต์นึง อันนี้มันเป็นไทยแล้ว 80 เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
มันเลยให้ลูกดีบัดเนี่ย ลูกเลยใหญ่
ที่สำคัญประกัน รับประกัน
รับประกันท้อง มีชิปให้ตรวจพร้อมเรียบร้อย
มีชิปเรียบร้อย
เออ คันบ่เชื่อมาเปิดเบิ่งเลย ตัวเดียวนี่ละ
ของ 4 เดือน เนี่ยสายฟ้านี่สิเปิดเท่าไหร่ครับ
38
38 คะแนน 480,000 พี่น้อง
380,000
เป็นควายสูง มาเบิ่งตัวจริงได้เด้อพี่น้องเอ้ย ข้างวัดนี่ล่ะ นี่ตำหนิหยังบ่พ่อควายตัวนี้
บ่ครับ บ่มีหยัง
บ่มีหยังเนาะ นมสี่เต้า
นมสี่เต้า หางบ่มีดอก
ควายตัวนี้เป็นควายนิ่ง นิ่งดี
ควายมันเป็นควายเหรอ มันเชื่องดี มันนั่นฮู้ บายใส่ก็ได้
หางกะลามดีดี
เออ
ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่
ที่ 38 อีก
39
39 คะแนน
เออ
ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ได้อยู่ครับ
เบอร์โทรศัพท์อีกจักรอบนะพ่อ
062
062
125
125
9324
9324 พ่อศักดิ์เนาะ
พ่อศักดิ์
ข้างวัด
ข้างวัด
เอา บ่ถืกกับโทรศัพท์ถามเราก่อน
ถามมาเลย
สั่นก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ